สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะ สาวเฉิ่มกับพาพี่น้องออกจากป่ามาล่ะ ไปยกสะดุ้งอยู่เด้ค่ะ ไปยกสะดุ้งไอ้แม่น้ำโขง ว่าปลาขึ้นเนาะเธอเนาะ แต่ว่าปลาบ่เข้าสะดุ้งหลายค่ะ ก็เลยบ่ได้อัดให้มันเรียบร้อยแล้ว ก็เลยบ่ได้อันเอาลงให้พี่น้องได้รับชมเนาะค่ะ มาค่ะ บัดนี้เมื่อยๆ มาแล้วเนาะค่ะ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยหน่อยนึงแล้ว สาวเฉิมก็สิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งแซ่บๆ ค่ะ ตำบักพริกสวดพระธาตุ เบิ่งดูพี่น้อง ใส่ปูดองเนาะค่ะ ใส่เม็ดกระถินลงไปค่ะ กับลวกข้าวปุ้นโหลหนึ่งของเฮาเลยค่ะ ห่อหนึ่งเนาะค่ะ ห่อหนึ่ง 200 กรัมเด้อค่ะ เป็นเส้นแห้งนะพี่น้องเนี่ยค่ะ ข้าวปุ้นสาวเฉิมเนาะค่ะ เนี่ย เส้นเหนียวเด้อค่ะ บ่แม่นคือเส้นหมี่เด้อค่ะ เป็นข้าวปุ้น บ่รู้จะบอกว่าจังไดเนาะค่ะ มันแซ่บพี่น้อง ห่อละ 35 บาทหนึ่งค่ะ ลวกแล้วก็สิได้วางโหลหนึ่งนี่แหละเด้อค่ะ บัดเฮินฟู แต่ว่านี่สาวเฉิมเอาลวกใหม่ๆ เลยค่ะนี่ ขอหยองไว้พักก่อน เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นกลัวกับอันนั้น เดี๋ยวค่อยสาวอีกเนาะเธอเนาะ ยังบ่แล้วเด้อค่ะ สูตรสาวเฉิมนะ ใส่น้ำปลาหน่อยนึง เพื่อความแซ่บ ไหนอ่ะ มาค่ะ มึงดูค่ะ มาได้อค่ะ บัดนี้พี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะ บรรยากาศอยู่พี้ล่ะ ถึงสวนเฮาค่ะ เบิ่งใส่ข้าวปุ้นก่อนค่ะพุ้นนะ โอ้ มาค่ะ สวยตำบักหุ่งแซ่บ พระธาตุหนึ่ง ให้กินอีหยังก็บ่รอกินตำบักหุ่งเนาะค่ะ ผักบุ้งนะจากสวน อันนี้บ่แม่นตำป่าเนาะค่ะ ตำหยังก็ล่ะพี่น้อง ตำลุยสวน แล้วคุณแหลมกินต้มมาม่าแล้วค่ะ กินต้มมาม่าหลังกล้อง เสริมอดบ่ไหวค่ะ มากินตำข้าวปุ้นโซพี่น้องดีกว่า กับตำข้าวปุ้นนำกันค่ะ ตำข้าวปุ้นโซซั่น มาเด้อพี่น้อง แนวอยากค่ะ พี่น้องถามสาวเฉิ่มเข้ามาเนาะค่ะ ตำข้าวปุ้น ตำบักหุ่ง ตำหยัง บ่ใส่กระเทียมบ่ สาวเฉิ่มบ่มักกินน่ะ บ่ค่อยมักตำบักหุ่งใส่กระเทียมนะค่ะ โดนๆ เทื่อจะมีแบบคิดอยากตำบักหุ่งใส่กระเทียม แบบใส่น้ำปลาใส่กระเทียมน่ะ บ่ใส่ปลาแดก แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วสาวเฉิ่มบ่กินน้ำตาล ตำบักหุ่งนะค่ะ บ่ใส่น้ำตาล แล้วก็อันบ่ส้ม บ่ใส่กระเทียม แล้วมันสิแซ่บ ปรุงใหม่ๆ ผักบุ้งสิแซ่บ พี่น้องสนใจที่จะสั่งซื้อข้าวปุ้นกะทักเข้าไลน์มาได้เด้อค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 0833436995 ค่ะ เป็นไอดีไลน์เลยเนาะค่ะ ติดข้าวปุ้นเจ้าของ ไปกินเส้น ไปกินเส้นข้าวปุ้นสด กลายเป็นคือข้าวปุ้นเละไปเลย ทั้งที่เพิ่นก็บ่ได้เละเด้อค่ะ ข้าวปุ้นสดก็ได้ มันก็เป็นข้าวปุ้นของเพิ่นล่ะ แต่เฮามาติดเส้นเหนียวแบบนี้ละ สะดวกสบาย อยากกินตอนใดก็ได้เนาะค่ะ บ่บูดบ่เน่า บ่แม่นมาขายของละสิว่านั่นเด้พี่น้อง มันแซ่บอีหลีค่ะ ฟ้าดำปื้อๆ มาอีกละ แซ่บค่ะ ผักบุ้งนะ แซ่บแฮง ผักบุ้งนะแซ่บแฮง อยากแซ่บเด้อค่ะ น้ำปลาร้าก็เด้อ คันพี่น้องบ่กินตำบักหุ่ง สาวกับน้ำปลาร้า สาวกินลาๆ กับข้าวปุ้น ลวกมาใหม่ๆ อ๋อ น้ำปลาร้าใส่ผักอัน ใส่หัวขิงไคหน่อยนึง ใส่ตะไคร้หอมๆ ใส่เลยบัดนี้ค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ คันแนวสิ สาวเสริม คันว่ากินข้าว สาวเสริมก็บ่มากินเด้อค่ะ มากินข้าวก่อน มันสั่นแสบท้อง ผักขานี่เป็นหยังที่ขาดบ่ได้อีหลี สมัยเฮ็ดงานเนี่ย แม่ต้องเตรียมไว้ให้ค่ะ เลิกงาน 3 ทุ่ม กลับบ้านมาเนี่ยแม่ต้องเตรียมไว้ให้คือผักขากับบักหุ่ง ก่อนเฮ็ดยูทูบก็เป็นแบบนั้นเด้อค่ะ นั่งกินตำบักหุ่งเบิ่งทีวี แม่ลาวจะเป็นกองเชียร์ ลาวกินบ่ได้เนาะ ลาวกินบ่ค่อยได้ค่ะ ลาวสิ <laughs> คันแข้วนำค่ะ ลาวสิแสบนำนะ โอ้ย บ่อยากยำปู เพราะว่ากินเร็วค่ะ มันน้ำปลาแดก มาสิเรื่องข้าวปุ้นแล้วค่ะ เจอกับเจ้าของมาแล้ว บางเจ้าเป็นคือเส้นหมี่เนี่ยค่ะ อันนี้บ่แม่นว่านั่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของอันเลือกซื้อเลือกอยู่เลือกกินมา ก่อนจะมาพ้อเนี่ย บางเจ้าเป็นข้าวปุ้นอีหลี แต่ว่าเป็นเส้นคือเขา เป็นเส้นคือเส้นหมี่ บ่แม่นเส้นน้อยเด้อค่ะ บัดลวกออกมาแล้วเป็นเส้นคือเส้นหมี่ บ่คือข้าวปุ้น บ่เหนียวนุ่ม อันนี้เหนียวนุ่ม เส้นแล่น แต่ก็บ่ให้เฮ็ดหลายสีเด้อค่ะ ก็เลยมีสีขาว สีม่วง แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ สีขาวกับข้าวหอมมะลิค่ะ สีม่วงกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ ส่วนสีน้ำตาลกับข้าวกล้อง แซ่บไปเลยพี่น้อง มาบักพริกด้วย เต็มกระดาษค่ะ หวาน สิได้หมด สิได้หมดเป็นโลอีหลี น้ำปลา น้ำปลา บ่เค็มหลายดอกเด้อค่ะ เพราะว่าอย่างที่ค่ะ เส้นมันอันยังเปียกน้ำอยู่ แซ่บ แซ่บพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินหยังก็แซ่บเนาะ คนแซ่บ คนอ้วนค่ะ อ้วนขึ้นหลาย น้ำหนักก็เพิ่มตามสัดส่วนอีหลี เฮาควบคุมได้อยู่ค่ะ แต่ว่าสาวเฉิมก็เหลือตนเจ้าของ ทั้งเฮ็ดงานหนัก ทั้งหยังซี้ คันจะมาอดอาหารอีก สาวเฉิมก็เลยกินเลยค่ะ ไขอยู่ก็บ่มีไขมัน บ่มีหยังเด้พี่น้อง สิแม่นต้องใหญ่ตามอายุ มีแต่เป็นกล้ามเป็นมัดเป็นหยังขึ้นค่ะ บ่ได้อ่อนแบบ เอิ้นว่าอิหยังก็ล่ะ บ่ได้อันแบบโตเละโตเละนะคะ บ่ได้ตุ้ยแบบนั้น แต่ว่าหนำขึ้น เอิ้นว่าหนำขึ้นเนาะค่ะ เพราะอันพุ้นล่ะ ตอนเฮาใส่เสื้อผ้าตัวเก่าบ่ได้หั่นล่ะ เฮาจะรู้สึกว่าเฮาอ้วนขึ้นอีหลีบัดนี้ เพราะว่าแต่กี้เฮาใส่ได้เด้ คันว่าเสื้อผ้าหดก็บ่แม่นเนาะค่ะ เฮาอ้วนขึ้น ฟ้าแลบบึ้บๆ มาแล้วค่ะ ปลาร้าไหต่อไปนี่เด้อค่ะ สิเปิดแล้วนี่พี่น้อง ปลาแดกอีกค่ะ ช่วงนี้มีพี่น้องเพิ่นบอกว่า มีหยังขายแหน่เอาหมด เพราะว่าเพิ่นกักโตเนาะค่ะ เพิ่นไปหันมานี่บ่ได้ อันนี้ปลาร้าปีกว่า ปลาร้าปีกว่า ปลาขาวน้อยค่ะ ปลาขาวน้อยล้วนๆ พี่น้อง มีปลาอื่นปนแหน่อยู่ แต่ว่าหั่นส่วนหลายสิเป็นปลาขาวน้อย คำละโต คำละโต คำละโตค่ะ กระปุก 180 บาท เฮายัดให้เต็มที่เด้อพี่น้อง 2 กิโลมีแต่เนื้อ ขายของอีกก่อนค่ะ เว้ากันไปนำแล้วก็ได้ เพื่อพี่น้องเพิ่นสนใจ บางเทื่อสาวเสริมบ่ได้นั่นนะคะ เสริมบ่ได้ลงโฆษณาหลาย ปลาแดกปีปลายละ แต่อยากเน้นแบบความลาวๆ อีหลีเด้อค่ะ ความเป็นบ้านๆ นี่อีหลี บ่แม่นปลาแดกแบบ บ่แม่นปลาแดกภาคกลาง หรือว่าบ่แม่นปลาแดกภาคเหนือ คันพี่น้องเคยได้กินปลาแดกหมัก หมักฮำหมักเกลือเนี่ยค่ะ จะรู้ มันเป็นปลาแดกลาวอีสานอีหลี ปลากระด้งซุมสาวเสริมไปตึกมากะแดงดี แดงดีเด้อค่ะ ต้นสอน เพราะว่าหน้าแล้งแต่ละปีมันสิไปเอาปลาพี่น้อง เพิ่นจะส่งปลาให้ ผู้ที่เพิ่นสูบหนอง สูบหนองธรรมชาติบ้านเฮานั่นล่ะ มันจะปลารวมทุกชนิด มีทางมาเฮ็ดน้ำปลาแดก มีทางมาเฮ็ดปลาแดก ส่วนน้ำปลาร้าก็ต้มทุกมื้อค่ะ น้ำปลาแดกสาวเสริม ขายไปเนาะพี่น้องเนาะ ขายไปค่ะ พอได้เลี้ยงกัน เพราะว่าหัวแต่เดินทางมาฮอด 30 กว่าปีหนึ่งได้ค่ะ ยังสิได้เดินทางอีกไปคันยืนน่ะ ช่วงฮะ มันซากำลังพังตาดี จักหน่อยเฒ่ามากะ ผู้ลางคนเพิ่นก็สิว่าให้ลูกให้หลานเลี้ยงเนาะค่ะ แต่ส่วนหลายสาวเฉิมบ่มีลูกกะสิได้เลี้ยงเจ้าของ เพราะฉะนั้นเงินทองตอนหาได้นี่ก็เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้ ใช้หยังก็ค่อยได้ใช้ยามจำเป็น คันบ่มีแล้วมันยาก หมดแล้วล่ะค่ะเพิ่น ดูพี่น้อง หยังเนี่ยค่ะพุ่นน่ะ จะแซ่บอีปูก็ได้พุ่นน่ะค่ะ ค่อยสิได้มีหลังพุ่นน่ะ จะแซ่บอีหลีเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ สาวเฉิมก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ พามากินข้าวกินน้ำนำกันมื้อนี้ บ่แม่นหยังดอกค่ะ มาแก้เมื่อย ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นหมดเป็นโหลค่ะ ตำบักหุ่งกับสวดถาดผักอีกค่ะ แซ่บๆอยู่บ้านเฮาเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เด้อค่ะ ไอดีไลน์หรือว่าโทรศัพท์ก็เบอร์เดียวกันนะคะ 0833436995 เนาะค่ะ ติดต่อได้ทุกเรื่องเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ